สวัสดีครับ หลายท่านคงเจอปัญหานี้นะครับ ตรงมุมด้านล่างขวาเนี่ยนะครับ เวลาวันที่ไม่ตรงครับ อย่างวันนี้วันที่ 2 สิงหาคม 2564 นะครับ แต่ว่าเวลามันก็วันที่เป็นวันที่ 8 วันที่ 3 สิงหา 2021 นะครับ แล้วก็เวลาก็จะเป็นตี 5:22 ครับ วิธีการตั้งค่าตั้งง่ายๆ แบบนี้ครับ มาที่ตรงเมนู Start คลิกขวา Setting แล้วก็มาหาตรงนี้ครับ Time and Language แล้วก็มาคลิกตรง Date and Time นะครับ ตอนนี้นะครับเวลา Time Zone มันไม่ถูกต้องนะเป็น Iceland นะครับ เราก็คลิกมาเลือกหา Thailand เลือกหา Time Zone รู้สึกจะเป็น Bangkok นะครับ Bangkok Hanoi Jakarta นะครับ บวก UTC บวก7 Bangkok Hanoi Jakarta คลิกเลยครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกนะตอนนี้มันก็ยังเป็น 10:23 อยู่ ซึ่งเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มเศษๆเราก็มาตั้งค่าตรงนี้ครับ คลิก เลือกหา ประเทศไทยครับ ก็เลื่อนหาครับ Thailand เจอแล้วครับ Thailand เสร็จแล้วก็มาเลือก format นะครับ format ตอนนี้จะเห็นว่าเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เป็น Sunday เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นรูปแบบภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราก็มาแก้ไขตรงนี้ให้เป็นไทยนะครับ หาไทย THAI Thailand พอเป็น Thailand เสร็จปุ๊บจะเห็นว่าเป็นพุทธศักราช เป็นวันจันทร์ เห็นไหมฮะ ก็คือวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม 2564 เสร็จแล้วครับ เราก็มาคลิกดูตรงนี้ครับ เอาเมาส์นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาก็จะเห็นว่า เป็นวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม 2564 นะครับ 28 2564 เวลา 4 ทุ่ม 24 นาที ถูกต้องเรียบร้อยครับ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ นะครับ แล้วก็ติดตามช่องครูกาจพลคนสร้างสื่อ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ